อ่าช่วยกันเก็บเลย วันนี้เราจะมาช่วยกันทำความดีด้วยการเก็บ อ่าใบไม้นะคะ ที่ลานวัดบ้านพวงคามหลังจากที่เราได้ทำความดีโดยการอะไรคะ ดีไหมคะลูกอ๋อเอออันนี้เก็บไว้ลูก อันนี้เอาไว้นะคะอ่าไปไปเก็บไม้
อะไรครับ
อ่าช่วยกัน อันนี้ดอกไม้ลูก อ่าช่วยกันเก็บทุกใบครับ เยี่ยมมาก เอาไปใส่ในถังเลย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นธันวา เห็นไหมไม่เอานะ เก็บเฉยๆลูก ไม่เอาไม่เอาออกมาข้างนอกตรงนี้เก็บข้างล่างลูกปล่อยปล่อย
ไอ้บ้า ครับเมื่อกี้คิวบอกว่าไอ้บ้า
ไม่เอาไม่เอาครับ มาบายมามาเก็บช่วยกันลูก เออเอาไปใส่ถังเลยครับ อ่าช่วยกันไปพวกโอ้ยเอาเก็บทุกใบลูกเก็บทุกชิ้นทุกใบเลยเยี่ยมมากครับอ่า เก็บ อ่าช่วยกันเก็บทุกใบลูกนานว่าจะได้สะอาดมานี่มานี่มานี่ลูก ขาทำไมคะลูก
ไม่แบ่งขยะให้
อ๋อไปเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยกัน นะวันนี้เราจะพัฒนาวัด ไม่สบายคุณครูบอกให้อยู่บ้านนะลูก เดี๋ยวคุณครูเอายาให้ไปไปเก็บใบไม้ก่อนเออนั่นแหละเก็บเลยนั่นแหละเก็บไม่หมดเลย ใส่ทิวไปแล้ว ฮะ ไหนเจอตะปูอ๋อเอออ่ะเดี๋ยวคุณครูเอาเก็บไว้ลูก อ่ะเก็บให้หมดเก็บให้หมดทุกใบลูก อ่าหลังจากที่ทำความดีด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วเรายังอ่าช่วยกันทำความสะอาดลานวัดนะคะนั่นวุกทำเลย นั่นนะลูก อ่าทุกใบ เออเยี่ยมครับ อ่าช่วยกันลูกช่วยกัน โอ้วัดสะอาดแล้วเห็นไหม เออช่วยกันเลยลูกอ่ะเยี่ยมมากค่ะ เออนั่น อ่ะเก็บให้หมดเก็บให้หมดทุกใบลูก ใจไหมคุณครูเห็นขยะตรงนั้นลูกเห็นไหม ใบตรงนี้ นี่ไปเลยเก็บด้วยเลยลูก เออนั่นแหละ ได้หรือยังคะลูก น่าเยี่ยมมากนายโอ้โหได้เยอะเลย อ่าเอาใส่เลยเอาใส่ขยะเลยลูก น่าเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆอ่าช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะและมีจิตอาสา นอกจากทำความสะอาดที่โรงเรียนแล้วนะเรายังมาช่วยกัน ทำความสะอาดวัดที่เรา อ่ามาทำความดีและ ให้เด็กๆได้มา สวดมนต์ทุกวันในวันพระด้วยวันนี้นะคะ อ่านี้เป็นศาลาใหม่ที่ทางเจ้าวาดนะคะได้ทำขึ้น ค่ะทำไมคะลูก
มีป่าด้วย
เออค่ะค่ะค่ะเยี่ยมมากค่ะลูก